ห้าสิบเก้า ชาวเกาหลีใต้ถูกส่งกลับ หลังถูกจับในศูนย์ Scammer online ที่กัมพูชา มีรายงานว่าชาวเกาหลีใต้จำนวน ห้าสิบเก้า คน ถูกส่งตัวกลับจากประเทศกัมพูชา หลังถูกจับกุมในข้อหาเกี่ยวข้องกับกระบวนการหลอกลวงออนไลน์ กลุ่มผู้ต้องหาถูกส่งตัวถึงสนามบินอินชอนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทั้งหมดถูกใส่กุญแจมือหลังรัฐบาลเกาหลีได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปหารือกับทางกัมพูชาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลักพาตัวและคดีหลอกลวงทางไซเบอร์ที่มีชาวเกาหลีตกเป็นเหยื่อ ตามรายงานของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น มีประชาชนกว่า สองแสน คนทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ตกเป็นเหยื่อหรือถูกบังคับให้เข้าร่วมขบวนการหลอกลวงเหล่านี้ บางคนถูกล่อลวงด้วยรายได้สูงแต่กลับถูกบังคับให้ทำงานที่ศูนย์หลอกลวง เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้เผยว่ามีนักศึกษาชาวเกาหลีรายหนึ่งเสียชีวิตหลังถูกทรมานในศูนย์ Scammer แห่งหนึ่งในกัมพูชา ซึ่งเป็นเหตุให้รัฐบาลรีบแทรกแซงและนำตัวคนของตนกลับประเทศโดยด่วน นอกจากกลุ่ม ห้าสิบเก้า คนนี้แล้วยังมีชาวเกาหลีอีก ห้า คนที่ถูกส่งกลับในข้อหาอื่นๆด้วย รายงานระบุว่าส่วนใหญ่จะถูกจับกุมระหว่างการปราบปรามครั้งใหญ่ของกัมพูชา และขณะที่บางส่วนยอมมอบตัวเพื่อหลบหนีออกจากกระบวนการนี้ ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีใต้ นายวีซุงแล็ก ระบุว่าผู้ต้องหามีทั้งผู้ที่ยอมสมัครใจและไม่ยอมสมัครใจเข้าร่วม แต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมกระทำผิดทางกฎหมาย ในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตได้โพสต์โซเชียลว่า ได้หารือกับเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้เพื่อร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงทางออนไลน์ การส่งตัวครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ทั่วโลกกำลังเพิ่มความเข้มข้นต่ออาชญากรรมไซเบอร์ ล่าสุดรัฐบาลสหรัฐได้เพิ่งสั่งประกาศปราบปรามธุรกิจในกัมพูชาที่กล่าวหาว่าทำคริปโตสแกมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า ห้าแสน ล้านบาทไทย เหตุการณ์ในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของกระบวนการหลอกลวงข้ามชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมักแฝงตัวอยู่ในรูปแบบศูนย์งานออนไลน์ โดยหลอกเหยื่อให้ใช้คำว่ารายได้ดีก่อนจะบังคับให้ทำผิดกฎหมาย รัฐบาลหลายประเทศรวมถึงกัมพูชาเกาหลีใต้ จึงเริ่มจับมือกันอย่างจริงจังเพื่อสกัดกระบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วทั่วภูมิภาคนี้ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย วู้วู้